ดูบัวคาเฟ่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ จังหวัดนครปฐมเพราะว่ามันใกล้กับบ้านของเรามากๆเลยนะคะ ประมาณ10 15 กิโลเมตรนี่ก็น่าจะถึงแล้วเนาะก็วันนี้นะคะ บรรยากาศคือร้อนร้อนมากแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบวันปิยะเนาะวันหยุดคนเยอะมาก แล้วก็ที่จอดรถนี่คือแบบ มันแน่นมากใช้เวลาวนหาที่จอดรถประมาณ 15 นาทีได้ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านในดีกว่า เห็นเขาบอกว่ามีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วย จะอร่อยไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไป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 กันเลย เรามาถึงกันที่โซนร้านอาหารของดูบัวแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่า พี่ปุ่นเรามาผิดอะมาคาเฟ่เฉย แวะคาเฟ่ก่อนไหมหรือว่าจะไปร้านอาหารก่อน ไปร้านอาหารก่อนแล้วกันเนาะ เอ๊ะนี่หรือเปล่านะ มันอยู่ฝั่งตรงนู้นลูก แต่มันมีแต่คาเฟ่อะ นี่มันมีแต่คาเฟ่หรือมีร้านอาหารด้วย
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้อง ลองดู
Coffee drink cake อุ้ยมันมีช้างม้าวัวควายด้วยนะจะบอก หอมหอม อะไรหอมหอม อุ้ยพี่มีไก่น้อย อุ๊ยไก่ขนเล็กๆ พี่ไปดูดิไก่ขนเล็กๆ นี่ไก่ขนเล็กๆ มันคือไก่อะไรอ่ะ เฮ้ยไก่น่ารักอะไก่ขนเล็กๆ
น่าจะเป็นไก่แกะนะ เพราะว่ามีขนด้วยเหมือนแกะ
โอ้นี่ไงร้านอาหาร เฮ้ยไก่แกะไปดูไก่แกะ
กลัวไก่ไม่ใช่เหรอ
กลัวแต่ว่ามันน่ารักดีขนขด เรามาที่โรงนาดูบัว เรามากินข้าว เพราะว่าเมื่อกี้เราต้องรอคิวตั้ง40 นาที แต่ว่าด้านหลังของเราเนี่ยก็จะมีคาเฟ่ด้วย ซึ่งมันก็น่าจะเหมาะกับเราเป็น Harbor Cafe
อืม
มีไก่ฟ้าด้วย เย้ไก่ฟ้า เห็นเด็กๆเขา มาให้อาหารสัตว์กันเต็มเลย แต่หนูไม่ให้อาหารแพะนะ มันสาบ ดูก็พอ เฮ้ยมีหมูด้วย หมูจริง
จัดเลยก็ได้นะ หิวแล้ว
เราเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ อ๋อ
ก็จบออเดิร์ฟกันไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกวางกันตามมาเลยค่ะ พี่มาเร็วที่
หมดแล้วนะจะให้เองเปล่า
พี่น้องไม่รู้ ให้เพื่อนให้เพื่อน
ไป พอแล้วเขาอันไม่ให้เองเนี่ย อันนี้จะให้คนอื่นเขาให้
นี่จะเบียร์
พี่เขาไม่สนใจหญ้าขนของน้องเลย
เขาไม่
เขาไม่สนใจเลย เขากินจนอิ่มแล้ว นะเขาไม่สนใจเลย กวางดาว
Dubua Cafe แม้ว่าที่นี่นะครับจะมีสัตว์มากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่การรักษาความสะอาดของเขาเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีทำให้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ที่ออกมาจากสัตว์นะมีค่อนข้างน้อยเรียกได้ว่าน้อยมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครพาเด็กๆมาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ชอบกลิ่นนะครับ ก็หายกังวลได้ไประดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีโซน recreation นะครับที่ให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวนะครับทำกิจกรรมร่วมกันได้อีกนะครับ
หลังจากที่เราเดินกันมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็มาเจอ จุดนี้โดยบังเอิญ อ่ะ เราไหว้พระสักนิดนึง โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อ คือจริงๆอ่ะ ที่เนี่ยมันดูเหมือนแบบเป็นคาเฟ่แล้วก็เหมือนสวนสัตว์ขนาดย่อม คือจริงๆถ้าแบบมีลูกอ่ะ พาลูกมาเดินเที่ยวเนี่ยคือค่อนข้างแบบโอเคมากๆเลยนะคะ กินลมชมวิว พาลูกเดินเข็นกันไปดูนกดูไม้ดูปลาดู กวางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคนที่แบบมาเที่ยวโดยที่รู้สึกว่าเออฉันจะมากินข้าวเนี่ยอุ้มว่าไม่ค่อยเหมาะที่จะแบบเลือกที่นี่มานั่งกินข้าว มันควรจะเป็นแบบที่พักผ่อนหย่อนใจมากกว่า คือแบบ เออเอาโน้ตบุ๊กมาตัวหนึ่งฉันต้องการหลีกหนีจากผู้คนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งทำงานตรงเนี้ยอันเนี้ยอุ้มว่าโอเค แต่ถ้าจะแบบเลือก location ที่นี่ กินข้าวร้านอาหารเจ๋งเนี้ยไม่น่า ไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้รอคิวร้านอาหารอยู่เรารอประมาณ 40 นาทีเขายังไม่โทรมาเลย ไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรเด็ดบ้าง เดี๋ยวบอกอีกทีนึง โอเคค่ะ ในที่สุดเราก็หาจักรยานเจอแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่มันก็ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็เมื่อยขาด้วย ไม่เหมาะสำหรับคนอวบๆอย่างเรา เพราะฉะนั้นเราเจอจักรยานแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้จักรยานพาไปเที่ยวละกัน โอ้ พี่ตามมาเลย มาแล้วดูน้องต่าย หนูจะบอกว่าหนูเคยเลี้ยงกระต่ายด้วย หนูบ้านหนูเคยเลี้ยงกระต่ายแบบ หลายคอกมาก แล้วมันก็ออกมาคอกหนึ่งคอกละ5-6 ตัว แต่ว่าหนูทำตายหมดเลย เพราะตอนนั้นหนูยังเป็นเด็ก หนูไม่เข้าใจว่าเลี้ยงกระต่ายต้องทำยังไง เอาตัวแม่กับตัวพ่ออยู่ด้วยกันตอนที่มีลูก คิดว่าจะแบบครอบครัวอบอุ่นอยู่ ในรังเล็กๆ ที่ไหนได้ เหยียบตายหมดเลยจ้ะทั้งกรง
ไปดูกระต่ายกันครับ
หมดแล้วอุ้ย นี่ชอบตาสีแดง อุ้ยชอบตาสีแดงแบบนี้ ไม่อยากจับอ่ะ มันเป็นโรคไหม
ก็น่าจะมีบ้างแหละ
เฮ้ย น้องตายน้องตาย พี่รู้ไหมหนูเคยเลี้ยงแบบตัวนั้นเลยอ่ะ พี่เนี่ย ตัวนั้นเลยอ่ะ สีโน้นอ่ะ เห็นไหม
อ่าฮะ
เออ สีโน้นหนูเคยเลี้ยง แล้วก็สีขาวแบบขาวตาแดงปุยปุยอ่ะ
ตาแดงนี่เขาเป็นโรคหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตามันจะเป็นสีแดง มันคงอิ่มแล้วล่ะพี่ นอน ให้กินกันเยอะเหลือเกิน
กินเข้าไปกินเข้าไป
กินจนไม่ไหวแล้วนะ
คุณจะได้อ้วน อิ่มแล้วก็นอนพักนะมีแรงจะได้กินอีก โอเคอันนี้ก็เป็นโซนกระต่ายนะครับ
พี่ว่าร้านนี้อร่อยไหม ร้านนั้นอะ ดูร้านนั้นดิ
เห็นไหมครับเราให้มาดูกระต่าย เป้าหมายก็จะคือของกินอยู่ดีนะครับไม่ว่าเราจะไปตรงไหน นะฮะเดี๋ยวซูมไปดูนะครับว่าคืออะไร
ตัวนั้นเขาเชื่องมากเลยนะแบบเขา แบบป้อนฉันหน่อย ไหม เออเขาโอ้ยเขาเอื้อ นี่ลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วนะ เขาลงมาเอาแล้ว นี่ อยากไปถ่ายรูปตรงแลนด์มาร์ค
ไม่ใช่ร้านชูจูนะครับ ร้านฉู
ชื่ออะไร เขาบอกว่าเขาชื่อบุ
ชิบุ
นี่ไหม
อืม
พี่อยากกินขนมเค้ก
สั่งเลย
ไปได้อร่อย อันนี้สั่ง ชาพีชกับ มากะลอง มะม่วง เสาวรสแล้วก็ชาไทย
อีกด้านหนึ่งของร้านกาแฟนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับคอกม้าทำให้เราสามารถจิบกาแฟนะครับ ไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูควาย
อะไรนะ
พามาดูควายถ่ายรูปแบบควาย
อ๋อ ตอนเด็กๆน้อง คุณครูถามว่าควายเอาไว้ทำอะไร
อ๋อควายเอาไว้ดูเล่นค่ะเพลิดเพลิน
<laughs> แล้วครูว่าไง
ครูก็เรียกพ่อมาพบเลย เขาบอกว่าลูกคุณมีปัญหา <laughs> ควายเอาไว้ดูเล่นไง
อ้าวแล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็ดูควายไงเพลิดเพลิน
อ้าวจริงไหม
จริง อร่อยไหม
ป้อนสิป้อนเขา
ไม่เขากินเองได้เขาโตแล้ว ลูกอันนี้ เหมือนน้องชะงนเลย เหมือนน้องชะงนเลยเจ้าขุนทอง โอ้โหดูตัวนี้เลย ดูตัวนี้เลย
อืม
โอ้โหไม่กล้าเลยเว้ยไม่ ควายแคะ
เอาเลย
นี่คือที่มาของคำว่าควายเอาไว้ดูเล่น <laughs> ตอนป.2 นี่เมลอนชิ้นละ20เมลอนเสียบไม้ พี่กิ๊กอยากนั่งตรงเนี้ยดูวิวแล้วมันแบบสวยดีอะ ก่อนกลับนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปกันที่จุดไฮไลท์ที่เขาถ่ายรูปกันที่เป็น บึงบัว พี่ถ่ายรูปตรงนี้ให้หนูหน่อย เนี่ยเอาตรงมีคำว่าดูบัวเนี่ย ทำยังไงอะให้มันมีคำว่าดูบัว มันก็เต็มหน้าเลย อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเรานะคะ ก็เราเดินมาหลายรอบแล้ว แต่เรายังไม่ได้เข้ามุมนี้ Welcome Welcome สุดๆ นี่เขาต้องถ่ายย้อนอย่างนี้เปล่าแบบน้องถ่าย
อืม ต่อคิวต่อคิว
ฮะ
ต่อคิวนะเขารออยู่
เราไม่ได้นั่งตรงนั้นหรอ
ไม่ใช่ก็ต้องเป็นริมนี้สิ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราต่อคิวก่อนนะครับ
ดูบัวคาเฟ่
บรรยายหน่อย
ก็ ไม่รู้จะบรรยายอะไรอ่ะเขามาถ่ายรูปกันอ่ะตรงนี้มันเป็นจุดไฮไลท์ ของคาเฟ่ดูบัว เอาพี่ถ่ายรูปแล้ว